tinyPan
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวพัสดุสกุชี่นะคะที่เราได้มาจากร้าน Squishy Baby Happy นะคะก็เป็นร้านที่ขายถูกมากๆนะคะเท่าที่เราเคยเห็นมานะ ทุกอย่างนะคะก็จะเป็นของใหม่หมดเลยนะคะเราแกะไปแล้วนะคะเพราะว่าเราได้มาเมื่อวานนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะคะน้องเขาส่งวันวันเสาร์ที่ยี่สิบสองเราได้อาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะคะวันนี้ก็วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะคะเราก็จะมารีวิวให้เห็นกันนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยที่จริงเราก็กะจะถ่ายวิดีโอนะคะแต่คือแบบพอเราได้มานะคะเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากก็เลยอยากแกะเลยนะคะเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ นี่ เราก็สั่งของมาสามอย่างนะคะ ทาดา นะคะก็จะเป็นพัสดุที่ถูกมากสำหรับเรานะคะเพราะว่า เราจะหาราคานี้ไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วนะคะ เอ่อมาเริ่มจากชิ้น แรกก่อนนะคะก็คือเรายังตื่นเต้นอยู่นิดนึงนะคะแต่เราก็หายตื่นเต้นไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ นี่นะคะจะเป็นแกะแพทแพทซูนะคะเราซื้อมาสองสีเลยนะอันนี้จะเป็นแกะ Pop Pop Sheep สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เห็นใกล้ๆนะคะอันนี้จะเป็นตัวสีชมพู อันสุดท้ายที่เราสั่งจะเป็นแพนเค้กคุนิมารุรสเนยนะคะ ส่วนของแถมนะคะเป็นของแถมที่อลังการที่สุดนะคะเท่าที่เราเคยเห็น นี่นะคะ <laughs> เป็นของแถมที่แบบเลิศมากนะคะจะเป็น A Really Creamy Candy นะคะเป็นสกุชี่ลูกอมนะคะเป็นลายวัวด้วยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันที่แกะแพทแพทซูนะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นสีชมพูนะคะสีหวานน่ารักมากแล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะ กลิ่นแบบสตรอเบอรี่อ่ะนี่น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะ สโลว์มากๆเลยด้วยนะ คือเราชอบเนื้อแบบนี้ที่มันแบบแน่นๆนิดนึงนะคะไม่เบาแล้วก็ไม่กลวงจนเกินไปนะคะด้านล่างนะคะก็จะมีเขียนว่าแพทแพทซูนะคะแล้วก็มีหน้าอีโมติคอนนะคะแล้วก็เทียบกับหน้าเรานะคะมันก็ใหญ่มากเลยนะคือปิดหน้าเราได้ส่วนหนึ่งต่อไปนะคะเราก็จะไปดูที่ตัวสีฟ้านะคะ เออเราลืมให้ดูแพ็กเกจนะคะด้านหลังเนี่ยมันก็จะเขียนว่าแพทแพทซู Pop Pop Sheep นะคะ แล้วก็มีตัวแกะสีขาวแล้วก็ please read นะคะ ก็จะมี don't eat don't burn don't abandon แล้วก็ good care นะคะ ตรงนี้จะเป็น nutrition information นะคะซึ่งเขียนได้น่ารักมากมันเขียนว่า sheep ร้อยเปอร์เซ็นต์ fat ร้อยเปอร์เซ็นต์ energy ร้อยเปอร์เซ็นต์ happiness ร้อยเปอร์เซ็นต์ sweetie ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ squishy ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือแบบน่ารักมากนะคะ สีก็สดใสมากสีฟ้านะคะ ความ slow ก็พอๆกันเลยนะคะ แล้วก็ความนุ่มก็พอๆกันเลยเหมือนกัน ชิ้นสุดท้ายที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็นแพนเค้กฟูนิมารุรสเนยนะ slow มากๆด้วย ด้านในนะคะก็จะมี acrylic tag นะคะ เล็กๆเป็นมีดนะคะ ชิ้นสุดท้ายที่เราได้มาในพัสดุนี้นะคะ ก็จะเป็นของแถมสุดเวอร์วังอลังการนะคะ slow มากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้สกุชี่ที่ทำที่เมืองจีนนะคะ upgrade level ตัวเองมาก คือมันงานดีเวอร์อะจบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวพัสดุจากร้านน้องใบเฟิร์นนะคะ หรือว่า Squishy Baby Happy นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามร้านน้องเขานะคะ เพราะว่าร้านน้องเขาเนี่ยถูกสุดๆนะคะ แล้วก็ของเยอะเหมือนกันนะถ้าน้องใบเฟิร์นกำลังดูอยู่นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของแถมมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ข้างล่างนะคะ request อย่างอื่นเข้ามาได้นะคะ เพราะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะแบบไม่มีไอเดียมากๆนะคะ คือแบบ no idea มาก ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย